น้องก็ อยากจะทำเพื่อให้ภรรยาเห็นว่าเขาก็มีความตั้งใจในการใช้ชีวิตนะทุกคนนะ กินไปเรียกกล้องไปกล้องไปกล้องไปดิ ภรรยาเรียกเขาไหม
อะไรครับ
กิจอะไร
พระธิดาบอกจิ
พี่ดาเจออะไรครับพี่ดาคิดว่าแปลกๆแล้วว่ะ
เนี่ยเหรอทุกคนเจอไหมเนี่ยมันมีเชือกอยู่นะ
มีเชือกไปมึงเหรอผมไม่คิดอะไรแบบแปลกๆนะผมไม่คิดให้มันดูน่ากลัวนะแต่ว่าเกิดสิ่งอะไรไม่ดีที่หรือเปล่าหรือว่าเกิดเหตุอะไร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีพี่ FC ที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะ
ครับผม
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชายกิจนะครับทุกคน
ครับ
วันนี้ผมก็มากับพี่แฝดนะครับ
สวัสดีครับผมแฝดใหญ่นะก็เป็นพี่ชายของชายกิจเหมือนกับแลผมก็ทำ YouTube ช่องแฝดพาไปเรื่อยก็ฝากพี่ FC ติดตามทีนะครับผม
วันนี้ผมกับพี่แฝดเนี่ยจะพาภรรยาของผมมา อยู่บริเวณนี้ละอ่างเก็บน้ำนะ
เรียกว่าอ่างเก็บน้ำที่เป็นอ่างเก็บน้ำของหมู่บ้าน
ใช่
ของเราแต่ว่าอยู่ไกลหน่อยอยู่เกือบเขาเขตป่าลึกเลยก็ว่าได้แต่ว่ายังมีบ้านหนึ่งหลังที่เป็นคนแบบพื้นที่มาอาศัยอยู่แล้วก็สร้างบ้านอยู่แบบไว้อยู่ทำมาหากินแล้วก็ปลูกพวกเกษตรนะทุกคนนะตอนนี้สังเกตนะทุกคนนะ ภรรยาหรือว่าภรรยาน้องชายผมอะ ก็
การแต่งตัว
เปลี่ยนไปใช่ไหม
ใช่
ให้ใส่เสื้อของ พี่สาวเรา
ใช่พี่สาว
ที่อยู่ที่บ้านที่เขาแบบได้เอาไปนะคนก็เปลี่ยนลุคนิดหน่อยแต่ว่าก็ยังอยู่ยังแบบเป็นภรรยาของน้องชายเหมือนเดิม ตอนนี้สังเกตท้องฟ้ามันครึ้มๆกลัวฝนตกมากวันนี้เราจะไปทำอะไรกิจอธิบายพี่
มานั่ง
FC ฟังหน่อย
พาพระธิดามานั่งชมบรรยากาศรอบอ่างเก็บน้ำนะก็คือมาตกปลา
แล้วก็
ตั้งแคมป์นั่งพักกันที่นี่เลย
ใช่ผมเอาก็คือเอาง่ายคือเอาบรรยากาศดีๆนี่เองทุกคนนะให้พี่ FC ได้เห็นรูปแบบใหม่บ้างไม่ใช่เข้าแต่ป่าบางคนบอกว่าพาไปทำอย่างอื่นบ้างได้ไหมเข้าแต่ป่าเข้าแต่ป่ามันน่าเบื่ออ่ะทุกคนวันนี้ถือว่าได้มีโอกาสดีๆแล้วผมได้มาน้องชายด้วยผมว่างพอดีว่างตรงนะแต่ว่าเล็กไม่มาเพราะเล็กติดงานช่วยงานที่ไร่นะช่วงนี้ขุดมันอยู่แล้วก็
ใช่
ทุกคนรู้ว่าคนเมืองลับแลไม่กินเนื้อสัตว์ใช่ไหมทุกชนิดแต่ครั้งนี้เรา
ใช่
แบบว่ายังไงเขาเรียกว่าไง เราอาจจะไม่ให้ภรรยากินก็ได้เรานั่งทานกันเองแต่ว่าให้ภรรยาได้เห็นว่าวิถีชีวิตของเราเป็นยังไงหาเช้ากินค่ำหาของง่ายๆตามบ้านอะไรเงี้ยทุกคนไม่ต้องไปไหนไกล
ให้เขา ของพวกขนมนี่เราก็เตรียมมานะ
อันนี้ก็มี ให้ภรรยากินใช่เป็นปลาท่องโกกับ
ปลาท่องโกเป็นแป้ง
สังขยา
เป็นแป้งนะทุกคน
ไม่ใช่เนื้อสัตว์แล้วก็มีพวกขนมเล็กๆน้อยๆที่ให้นางรองท้องได้ ภรรยาพร้อมไหมครับ เดี๋ยวไปดูไปหาที่ทำเลก่อนอันดับแรกเพราะเราไม่เคยมาที่นี่มาก่อนเราจะไปหาทำเลดีๆแล้วก็อาจจะหาทำไม้เบ็ดสักคันนะกินนะเพราะเราไม่เตรียมเลยมาเลยมาเตรียมที่นี่เลยแล้วก็เดี๋ยวไปหาจุดที่ขึงไฟชีได้ด้วย
ใช่
เพื่อพักร่มแล้วก็อาจจะเอาเป
เดี๋ยวเราก็ เปให้พระธิดานอนพัก
ฝากพี่ FC นะครับผมกดไลค์กดแชร์ให้น้องชายผมทีนะฮะชายกิจแห่งเมืองลับแลแล้วก็ฝากติดตามช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยแล้วก็พี่แฝด V2 ทีนะครับผม Let's go เดินทาง
ไป
ไปครับทุกคนตอนนี้ก็ออก
ได้ตาม
เดินทางไปหาทำเลสวยๆแล้วก็เหมาะกับการพักผ่อน
เราเดินลงทางนี้เลยนะ
กินดูภรรยาด้วยนะ
ได้ เดินระวังระวังนะ ก็ มันยังเป็นหินอยู่มันไม่ใช่ทางแบบบ้านเรานะ
นี่น้องชายผมไปตั้งใจดูแลภรรยาอย่างดีเพื่อให้นางได้ มีจุด support ที่ดีที่สุดนะทุกคนนะ เออกินระวังกินระวังสรุปใครจะเป็นอะไรกันแน่วะ ก็ไม่กี่วันที่ผ่านมาก็ผู้นำเมืองลับแลก็เป็นพ่อของพระธิดามาเยี่ยมนางไปแล้วทุกคนนะก็ได้ทำการพูดคุยต่างๆนะ ท่านก็สบายใจที่เห็นลูกสาวนะเห็นลูกสาวท่านมีความสุข เราก็สบายใจเมื่อท่านมาแล้วท่านไม่ต้องเครียดไม่ต้อง มีดราม่ากับเราอย่างเงี้ย เป็นคนเจอบ้านไหมจะเป็นบ้านที่ชาวบ้านมาสร้างบ้านมาอยู่ แต่อยู่ไกลพอสมควรแหละก็มองไม่เห็นเราหรอกทุกคน ไม่รู้มีใครอยู่หรือเปล่านะระยะ ความห่างก็ห่างพอสมควรอะ จากริมน้ำฝั่งโน้นมาถึงฝั่งนี้ก็มองกันแทบไม่เห็นนะ กิดค่อยเดินนะกิด แต่พูดถึงทุกคนพื้นที่มันสวยนะพี่นะ คือ ต้นไม้เยอะมากๆแต่นะกิด
นี่แหละที่ตรงนี้ร่มมากเลย ตรงนี้ก็ร่มเลย
ลมลื่นดีป่ะ
ใช่
พอดีเราไปให้พระธิดาใช่ป่ะ
ใช่
เราผูกเปนะกิดนะ ตรงไหนเดียวเรื่องคำเดียดีอะ
เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้าก่อนก็ได้
ไปดูข้างหน้ามันไปดูพวกหินเผื่อมีอะไรแบบให้เรานั่งพักผ่อนได้อะ เฮ้ยกิดได้ยินเสียงป่ะ
มีอยู่มั้ง
ไก่ป่าเหรอ
เสียง
โอ้ทุกคนดู อ่างเก็บน้ำคือผมไม่ค่อยได้มาที่นี่นะคือนานๆจะมาทีจะมาช่วงน้ำขึ้นที่เราจะมาหาปลาแล้วก็ปลาจะล้นสปริงเวย์ข้างหน้าโน้นทุกคนจะมีสปริงเวย์อยู่ใช่ปะทางน้ำไหลนั่นแหละ ไหน เฮ้ยกินมันกูเจอเศษซากบันไดอะไรวะเนี่ย
ใช่มีเศษอะไร
มีที่พักเก่าใครหรอ เฮ้ยกินมันมีที่พักเก่าใครวะกิน
เรือ
เฮ้ยกิจเอาดีนะไม่รู้เป็นของใครหรือเปล่าเขาสร้างไว้หรือเปล่านะ
ใช่เหมือนมีบ้านเก่าด้วยนะ
เฮ้ยพี่
แต่ของใครหรือเปล่า
มีบ้านร้างใครไม่รู้นะ
แต่เราไม่ยุ่งกับเขา
กิจเข้าไปดูก่อนดีกว่าอย่าเพิ่งเข้าไปซุ่มสี่สุ่มห้าเช็คก่อน เฮ้ยทุกคนเหมือนเป็นเฮ้ยเหมือนเป็นแค่มากกว่ากิจ
แค่เป็นแค่นั่ง
เออเป็นแค่นั่งไงพี่เฮ้ยใครมาสร้างไว้อะ แล้วเหมือนจะ พังไปนานมากแล้วนะนี่เศษบันไดของเก่าใช่ปะ
เป็นซาก
นี่ของเก่าที่เป็นบันไดที่เขา ไม่ได้ใช้งานแล้ว อ๋อเป็นเศษเป็นที่พักเก่า
ที่พัก
เป็นเหมือนเป็นแค่นั่งเอากินเนาะทำชั่วคราว
เป็นที่
เฮ้ยแต่ตรงนี้เย็นดีมากนะแต่มันรกเกินไปเอากินพี่ว่า
ร่มรื่น แต่มันค่อนข้างที่จะ ทึบไปหน่อย
อืม แต่มุมมันสวยนะตกปลาดีเลย
ใช่
งั้นเดี๋ยวเรา จะเอางี้ไปละผูกเปลอย่างงี้ก็กิจใช่ปะ
พูดไปนี่คือนอน
เออพระอาจารย์นะผูกเปลต้นนี้กับ
ดีกว่ามั้ง เดี๋ยว
เอาไงต้นไหน
ต้นนี้
กับต้นนี้
ต้นนี้
ก็ได้นะแต่ว่าตรงนี้มันได้วิวบรรยากาศ
เดี๋ยว เรานั่งตกปลาตรงนี้
อ๋อเออแล้วแต่ ตรงนี้มันร่มรื่นดีไหมไม่โดนแดดแทบไม่ต้องขึงไฟชีเลยก็ได้นะ
ใช่
เพราะมันร่มเลยใช่ป่ะ
ใช่
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราได้ตำแหน่งละผมกับน้องคุยกันว่าจะเอาจุดนี้ทุกคนนะเป็นจุดที่เราจะนั่ง พักผ่อนแล้วก็ตกปลาจุดนี้กันแล้วก็จะผูกเป
บางทีหาหอยด้วยก็ได้นะหอย
บริเวณข้างหน้านี้ หาหอยแต่น้ำลึกกินยาวเลยมึงว่ายน้ำไม่เป็นไหมเหรอ
เนี่ย ข้างๆเนี่ยตามตะลิ่งเนี่ย
อ๋อ มันเป็นแอ่งกระทะไหลลงไปคือจบนะ ว่ายน้ำไม่เป็นไหมเหรอ ภรรยารู้เปล่าว่ายน้ำไม่เป็นอะ ฮะ ชาวกิจ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไว้เป็น
โอเคแล้วตอนแรกเมื่อก่อนกูรู้จักตอนที่เรา นะ เห็นมึงกับมังฝึกว่ายน้ำมันก็เลยมึงว่ายน้ำไม่เป็นหรือเปล่าเลยถามไงเออดีแล้วว่ายน้ำเป็นก็ดีแล้วจะได้ช่วยเหลือคนอื่นได้
ตอนนั้น อันนี้ก็ผ่านมานานแล้วไง
เออโอเคมากิจ
เดี๋ยวเราวางของไว้ก่อน
อ่ะวางของวางเปล่าจะเอาเปมาเกี่ยวเปมาผูกนะ
ถ้าเปอยู่น่าจะอยู่กับเป๋านั้น
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวกูเอามาผูกเอง
เดี๋ยว ไปชี้เดี๋ยวเราค่อยขึ้นตอนเหมือนมีฝนจะตกดีกว่านะ
เออตอนนี้ฝนน่าจะยังไม่ตกกิจ แล้วกิจเราไปหาไม้มาหนึ่งอันนะมันทำเบ็ดนะ
เดี๋ยวให้นี่ดื่มน้ำก่อน
ให้ท่านให้นางดื่มน้ำก่อน ผมขอตั้งกล้องมุมนี้ทุกคนแล้วก็จะ
เดี๋ยวไปหาเบ็ดก่อนนะหาไม้
โอเคไปเอามา เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องแล้วก็เราจะทำการผูกไปให้พระธิดาก่อนละกันนะ โหคนที่สวยมากพี่ อ่ะจะเตรียมของกิน แต่ที่นี่ร่มรื่นดีมากเลยนะกินนะ
ใช่
แจ๋วเนี่ยถ้าเรามีอะไรมากินมากกว่านี้จะดีมากๆนะ ก็วันนี้ถือว่าได้เปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยน feel นะมาเป็นที่แบบ
แคมปิ้ง
ข้างอ่างเก็บน้ำมาสร้างบรรยากาศแบบร่มรื่นให้พี่ FC ได้เห็นบรรยากาศใหม่ๆกันบ้าง ถือว่าเป็นวันที่ relax วันหนึ่งแล้วกันพักผ่อน เสียดายเล็กไม่ได้มากับเราถ้าเล็กมากับเราจะดีมากๆเลย เฮ้ยกินปลา
ปลากระโดดตัวใหญ่มากเลย
ปลากระโดดตัวเบ้อเร่อเลย ทุกคนแต่ว่าเรามีแววว่าจะได้ปลากินแล้ววันนี้ กินอธิบายพยาเข้าใจยังว่าเรามาตกปลากินเป็นแบบชีวิตประจำวัน
ใช่อธิบายให้เขาฟังแล้วเขาก็บอกว่าไม่กลัวบาปหรอเขาบอกว่า
ของคนเมืองเรา อ๋อเหรอ
ไม่ต้องกลัวเพราะว่ามันเป็น อันเนี้ยวิธีหากินของแบบ
เราล่าเพื่ออยู่นะไม่ใช่ว่าเราล่าเพื่อจะทำบาปใช่ปะล่ะ
คนแบบพวกเราไง ใช่ เขาก็เข้าใจนะ
ไอ้กิจ
ไอ้กูห่าง
ฮะ
คนที่หายไป
เป็ดหาย
เมื่อกี้น่ายังเจอของ ตกไปหมดเลย ตกปลาครับพระธิดา เดี๋ยวเราปักเบ็ดไปตรงนี้ครับ
ชอบเป็ดก็สั้นๆนะพี่ซี เหมือนเรา ต้นไม้มันต้นใหญ่ด้วยไงทุกคน ก็ได้อยู่ ไม่ถือว่าอันตรายเท่าไหร่ ไม่ถือก็ถือว่าปลอดภัย
เดี๋ยวเราก็รอนะทุกคน ปักเบ็ดไว้รอให้ปลามา
กี่คิดว่านี้เราได้ปลากันไหมครับ
ดูเบ็ดเรานะ ต้องได้
ไม่ได้เสียหน้านะโม้ซะเยอะเลย ขอลองนั่งดูก่อนเพื่อความปลอดภัยเพราะน้ำหนักผมมากกว่าพายดาถ้าผมไม่เป็นไรพายดาก็ปลอดภัยพี่ ถือว่าปลอดภัยนะทุกคนดู ความหนึบ โอเค
บรรยากาศเย็นมากเลยอะ
เรียบร้อย พี่ครับผมพามาดูน้องชายผมทำการปักเบ็ดละ เอาตรงน้องชายผมก็ไม่เก่งเรื่องนี้เท่าไหร่แต่ว่าน้องก็ อยากจะทำเพื่อให้ภรรยาเห็นว่าเขาก็มีความตั้งใจในการใช้ชีวิตนะทุกคนนะ กิจเป็นไงบ้าง
ปักลงไปละ
นี่ทุกคนนะ เบ็ดที่เราเตรียมมา แล้วก็ไม้ไผ่ที่น้องไปหาตัดมาทุกคนนะ คิดว่าวันนี้จะได้กินปลาไหมครับอาจารย์กิต
ต้องได้
ฮะ
ต้องได้กินแน่
สักตัวก็ยังดีใช่ไหม
ใช่ย่าง
ต้องไม่เสียหน้านะ
ใช่ ไปเรามานั่งพักกันก่อน เรียบนั่งเปได้เลยนะครับ
ไปเรียบร้อยครับพี่ดา เธอนั่งก่อนเลยครับ กินในขนมบนต้นไม้บอกเขาว่าถ้าหิวก็กินได้เป็นพวก
ก็มีพวกขนมด้วย
ปลาท่องโกสังขยา ตรงนี้สวยมากพี่ซี
นะครับพวกขนมพระบิดา เอาไม่ครับเดี๋ยวให้พระธิดานั่งไปหา นั่ง ลองหาหอยดูข้างๆตลิ่งน้ำนี่ก่อนนะ
กิดระวังระวังนะน้ำมันลื่นนะ
ตรงนี้เอง
จะประมาทหรือเปล่า
เข้าใจ
โอ้โหทุกคนอากาศดีมากที่เสียงนกร้อง คิดไหม
รองเท้าเฉยๆ
อ๋อคิดว่าลื่นตกน้ำไปแล้ว
เดี๋ยวไปหาล้วงข้างๆนี้นะข้างๆตลิ่งเผื่อมี
บรรยากาศดีจัดเลยทุกคนกิจพยาชอบเปล่า
ชอบ เหมือนเขามีความสุขนะได้มา
แล้วกินอะ กินมีความสุขป่ะ
มีความสุขมาก
น้องชายผมบางหางงมหอยนะทุกคนนะ เจอไหมกิจ
ทางยัง เราหาข้างๆนี่แหละเราไม่ไปไกลเกินนะ
คนบรรยากาศดีสวยมากอะ ภูเขาล้อมรอบทุกองศา360องศามีแต่ภูเขาที่ล้อมรอบเราทุกคน สวยมากจริงนะดูดิ ว้าว
ธรรมชาติล้วนๆเลยนะทุกคน
ถือว่าอุ้ยอุ้ยกินปลาตัวเบอร์เลยกิน
ว้าวตัวใหญ่มาก
เฮ้ย เบ็ดเฮ้ยดูเบ็ดยัง
ยังไม่นี่เลย
โอ้เบ็ดนี่อยู่ครับ <laughs> ขยับไปเยอะเลย เบ็ดยังอยู่เหมือนเดิมพี่ไม่รู้วันนี้ได้กินปลาหรือเปล่า ไม่เป็นไรเรามาหาความสุขเฉยๆไม่ได้มาต้องการที่จะ หวังว่าจะได้ไม่ได้หวังนะแค่มาหาความสุขกับตัวเอง ถ้าใครชอบบรรยากาศอย่างนี้คือจะเป็นแบบคลิปที่ดีมากๆทุกคนนะ ไงกินได้ยัง
หางม
ภรรยาก็นั่งพักอยู่ทุกคนเจ้า
หาล้วงอยู่
นางก็นั่งทานขนมที่เราเตรียมมาทุกคนนะบนเปลที่เราเตรียมให้
เสียงปลากระโดดครับ
ปลาอะไรวะกิด
เมื่อสักครู่ไงเสียงปลา
อ๋อ เฮ้ยพี่ปลาตัวใหญ่นะ
ปลาตัวใหญ่มาก
ปลาตัวใหญ่นะกิดเบ็ดพวกกูนี่มีแววแล้วว่ะมีแววจะได้กินแล้วว่ะกิด
เหมือนมันมาใกล้ขึ้นทุกทีเลยนะ
เฮ้ยอาหารแล้วใช้อะไรไส้เดือนเหรอ
ไส้เดือน
โอ้โหอาหารชั้นเลิศเลย น่า
มันมาใกล้ขึ้นละ
มันกระโดดแม่งจุ่มจอมจุ่มจอมเนี่ย
ถ้าเรามีเบ็ดฝรั่งนี่ดีมากเลยนะ
ผมไม่มี มีแต่ไม่มีตังค์ซื้อ
แบบ เราโยนไปนู่นไปกลาง นี่ตัวหนึ่ง
กระโดดไม่พักเลยเฮ้ย สงสัยเห็นเรามาเฮ้ยหรือว่าเราเห็นเรามาแบบมาต้อนรับหรือเปล่าวะเห็นแล้วพระธิดามาหรือเปล่ากิดเกี่ยวไหมโหกิดมุมนี้สวยมากกิดดูดิ มองไปเห็นพวกเขาเห็นหน้ากิดอะดูดิ เท่จัดเลยอะ
สวยงาม ก็ยังมีบ้านประชาชนอยู่นะ
อะไรนะ
บ้านชาวบ้าน
<laughs> ประชาชน
บ้านชาวบ้านนะ
เดี๋ยวบอกบ้านปวงชน
บ้านชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในนี้
เขาอยู่แบบ อยู่แบบ อ๋อคืออยู่แบบธรรมชาติมากนะแล้วบ้านเขาเรียบง่ายมากพี่ดูดิ อยู่แบบไม่ง่ายไม่ต้องมาโฟกัสบ้านหลังใหญ่อย่างโตอยู่แบบมีความสุขมีสุนัขน้อยมีน้องหมาด้วยทุกคนใช่ปะ ไม่มีใครอยู่เลยคนเงียบกริบเลยนะ
ปกติถ้ามีคนอยู่ในบ้านนี้จะส่งเสียงดังมาก
กินได้หอยปะเนี่ย
ไม่ได้เลย
ไม่ได้หอยเลยเหรอ เฮ้ยกินขยับเหรอไปขยับเหรอเฮ้ย
โอ้หลุด
เอ้า พี่น้องทำปลาหลุด
เนี่ยมันเหมือนมีขยับแล้วอันเนี้ย
ใช่เหรอ
สั่น
โอ้โหอดกินเลยพี่ไอ้กินมึงกระดึงแรงไปเมื่อกี้กูเห็นนะ
ๆน่าจะแรง
ดึงแรงไป
เปลี่ยนมุมก็ มามุม
ทุกคนมันมีเส้นเอ็นนะอย่าคิดว่าไม่มีเส้นเอ็นมันมีเส้นเอ็นแต่ว่ามองไม่ค่อยเห็นเพราะว่ามันสีใสพี่บางคนคิดว่าเอ้ยมันมีเอ็นจริงหรือเปล่าเนี่ยทุกคนจะว่าเอ็นขยับอยู่นะ เนี่ยแต่มันสีมันใสมันก็เลยดูเหมือนจะไม่มี โอเคเดี๋ยวขอนั่งพักก่อนแล้วกันนะถ้าไงจะเก็บบรรยากาศ insert ให้พี่ได้ดูรอบๆว่าเป็นยังไงบ้างบรรยากาศตอนนี้โคตรสวยทุกคนผมชอบเลยนะทุกคนนะ เป็นไงบ้างกิจ
ก็ สดชื่น
ภรรยาก็นั่งพักผ่อนเหมือนนาง
ร่มรื่นเลยนะ
กำลังดูบรรยากาศรอบๆที่เราคิดว่ามันโคตรจะดีนะกินนะ
ใช่
แล้วตอนนี้ฝนตกไปอะทุกอย่างเขียวมากๆกินนะ พี่เขียวขจีผม insert ไปพี่หลายคนอาจจะเห็นแล้วนะว่ามันสวยขนาดไหนที่ผม insert ไปอะรอบๆเรามีแต่ ภูเขาล้อมรอบ360องศาแม่งโคตรดีเลยพี่
มองไปทางไหนก็มีแต่ภูเขานะ
ใช่ไม่ใช่มองไม่ใช่กรุงเทพนะมองไปทางไหนแล้วก็ติดนะ
ติดมีแต่ตึกล้อมรอบไปหมด
นะ
นี่มองไปทางไหนก็เห็นแต่สีเขียว
เสียดายวันนี้ท้องฟ้ามืดครึ้มไปหน่อยถ้าท้องฟ้าสว่างสว่างมีแสงแดดมี ก้อนเมฆเฮ้ย กินพาย เรียกกล้องไปกล้องไปกล้องไปดิ พายเรียกเข้ามา
ๆเหรอครับ
เฮ้ยกินเจออะไร
พระธิดาบอก
เจออะไรครับพี่ดา
เหมือนเจอใครไม่รู้อยู่ข้างในเนี้ย
กินไปดูดิ มีคนเจ้าของที่บอกกิ
เป็นผู้ชายด้วย
เจ้าของที่บอกกิ
ไม่รู้ว่า เดี๋ยว
ไม่เอาเจ้าของที่บอกกิ
เจ้าของที่หรือเปล่า
ออกมาเปล่า
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะยายเราขอทำการเคารพอันนี้ก่อนนะ เคารพขอใช้พื้นที่ตรงนี้ก่อน
ไม่ขอนะตอนแรก
ใช่ใช่ใช่
ลองยกมือไหว้ดิ
เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาผมขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นการชั่วคราวนะครับผมไม่ได้มีเจตนาที่จะมาทำ อะไรไม่ดีตรงนี้นะครับผมแค่มาพักอาศัยนะครับ ก็ขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้ชั่วคราวนะครับ เนี่ยทุกคนเหมือนเขาเจออยู่ตรงนี้นะเมื่อสักครู่เนี่ย ก็ทำการเคารพไปแล้วนะขอใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นการชั่วคราว
จริงว่าใช่คนปะ
ความไม่น่าใช่คนหรอกพอดูจากพื้นที่ตรงนี้แล้วอะ มันก็ดูพื้นที่ที่เขาสร้างไว้ดิ เก่าแก่มากแต่มันก็ยังมีความแข็งแรงนะ แข็งแรงนะทุกคน
แสดงว่าเจ้าของที่อาจจะอยู่อย่างนี้หรือเปล่ากิจ
ใช่ยังไม่เคยผุดไปเกิด
อาจจะรอให้ใครมาปลดปล่อยเปล่าวะกิจ
เดี๋ยวอันนี้เราต้องหาคำตอบอีกทีหนึ่งนะ
ไม่ยอมเลยนะพี่ดาดูคลิปหน่อยดิ
ต้องไขปริศนาให้ได้จุดเนี้ย
พี่ดากลัวเปล่าวะ ฮะ
พี่ธิดาไม่ต้องกลัวครับไม่มันไม่มีอะไรครับ มันแค่เป็นพวกวิญญาณที่เร่ร่อนแถวนี้ครับ
เฮ้ยกิจ มันมีเชือกว่ะ
ช่วงไหน
เชือกเหมือนบนต้นไม้บนนั้นเฮ้ยบนคานใช่ปะ
อ๋อ
เฮ้ยกิจว่าแปลกๆแล้วว่ะ
เนี่ยเหรอ
เอ
ทุกคนเจอไหมเนี่ยมันมีเชือกอยู่นะ
อมีเชือกไปมึงนะผมไม่คิดอะไรแบบแปลกๆนะผมไม่คิดให้มันดูน่ากลัวนะแต่ว่าเกิดสิ่งอะไรไม่ดีที่หรือเปล่าหรือว่าเกิดเหตุอะไรที่แบบทำให้เจ้าของที่อย่างเนี้ยต้องจบชีวิตตัวเองด้วยการผูกคอหรือเปล่าทุกคนดูเชือกดิโคตรสยองเลยอะ
นี่ทุกคนเจอไหม
เฮ้ยกิจเชือกขึ้นหัวกิจ
ทุกคนเชือกมัน เยอะมากเลยนะ เจอไหมทุกคน
แป๊บนึงนะ มึงดูนี้ดิ เหมือนเป็นพื้นที่ที่สามารถนั่ง โอ้ยตรงนี้เจ๋วอ่ะพี่นี่ เฮ้ยเข้ามาไม่เข้ามาไม่รู้เนี่ยตรงนี้เป็นแบบอุโมงค์เลยอะ
อุโมงค์แบบอยู่อีกมิติหนึ่งเลยนะ
เหมือนอยู่ใต้ร่มไม้ที่โคตรโคตรจะร่มอ่ะนอนสบายพี่ ก่อไฟสักกองนะ ไม่มียุงเลยทุกคนตรงเนี้ย
ใช่ เดี๋ยวลองไปดูข้างหน้า
เฮ้ยไปได้ไกลด้วยพี่
ใช่ไปได้อีกไกลเลยทุกคน
ไปทุกคนตรงนี้กลายเป็นปริศนาตอนนี้ผมไม่รู้จะสงสัยแล้ว คิดพี่ดาชวนกลับแล้ว
ผมว่างั้นแหละเดี๋ยว
ทุกคน พี่ดาได้ครับเดี๋ยวเราเตรียมตัวกันดีกว่าเพราะว่าคิดว่าตรงนี้มันเริ่มจะมีอะไรแปลกๆครับพี่ดา กิดไปทุกคน
ไปทุกคน
ปิดคลิปกิดไปพี่ดาเริ่มมีอาการแบบหวั่นๆแล้ว เฮ้ยอะไรก็
น้องกูไปทุกคนงั้นผม
กิดไปเร็ว
ขอตัวปิดคลิปและพาพระธิดากลับบ้านก่อนนะทุกคน
พี่ดาเริ่มกลัวเดี๋ยวเขาใจหายไป
ไว้พบกัน คลิปหน้าครับทุกคน
ทุกคนเสียงน้ำตกแบบรัวๆเลยพี่
ไปครับทุกคนสวัสดีครับ
ที่แปลกๆเนี่ย
ไปไปยายไป